สวัสดีเพื่อนๆชาว FC Mobile ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอีกแล้วครับ จาก part เดิมนะครับ ที่ผมเติมเหลือค้างไว้นะ ตรงนี้ผมก็จะมาใช้ให้ 5,000 FC เลยนะ จะกดรับดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมมาตัวนี้อันแรกเลยมาดูกันว่าได้อะไรบ้าง นี่ไม่พร่ำเพรื่อครับ กดเลยครับผม ฝรั่งเศสนะครับผม GK ล็อกแอนเจลิสเหรอ ใครวะยูริสเหรอ อ๋อยูริสครับ แล้วก็ได้มาเชหนึ่งตัวครับผมมาดูต่อแพ็คล่างเลยครับผม ผมอยากได้ตัวดีๆบ้างอะแบบสัก103ก็ได้นะ ไม่ได้คาดหวังอะไรนะ ขอแค่103นะ มาสักทีเถอะแบบเกลือมาเยอะแล้วอะ มาวอล์กสวย เยอรมัน CAM กอเซ่ปะเนี่ย กอเซ่อีกแล้วเหรอ โอ้โห มาจนจะ full team ได้แล้วมั้งมาเป็น10-20ตัวแล้วมั้งแล้วก็อาบูเมยองนะครับ อีกตัวหนึ่ง โอ้โห มาบ่อยจัดกอเซ่เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะจัดแพ็คนี้ด้วยนะ เดี๋ยวจะกดไปทีละแพ็คทีละแพ็คเลย ตัวนี้1,000 FC นะได้มาร์เชมาหนึ่งตัวนะครับผม อันนี้เราจะเอากี่แสงดี กี่แสงรวยอ่ะหนึ่งแสงละ มา ไปเลยดีกว่า มาสองแสง ไป walk สวยๆ walk สวยๆสเปนนะครับ CAM ใครนะเบนฟิก้าเหรอหรืออะไรอิสโก้โอ้โหอิสโก้ยังเตะอยู่เหรอ เฮ้ย จอร์ดเบส จอร์ดเบสตัวฟรีผมว่ามันโหดกว่านะ ตัวเนี้ยแต่ก่อนอยากได้อยู่ตัวนี้ แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยต้องการแล้ว เดี๋ยวมาต่อกันอีกแพ็คเลย กดเลย ไม่ลีลาว่าคลิปนี้ผมจะไม่ค่อยลีลานะครับ ก็จะไปแบบเร็วๆเลยนะครับผม มาต่อกันเลย ไป walk สวยๆ walk อะไรเนี่ย โอ้โห ฮาโลวีน เยอรมัน RW บาเยนมิวนิกใครอะอะไร กาบี้เหรอ เฮ้ย ได้ชาบี้มา ชาบี้เฮอร์นันเดส น่าใช้นะร่างนี้ เนี่ยไซไหนก็ดีนะน่าสนใจ น่าสนใจ แต่ไม่น่าจะอัพใช้หรอก แบบกลางผมมันเต็มแล้วไง ไม่น่าจะได้อัพใช้ มาดูต่อเลยแพ็คนี้ แพ็คฟรีนะครับ เนี่ยครับ แพ็คฟรีเราเปิดมาได้5,000นะ5,000 point เดี๋ยวไล่เกลือไหมไล่เกลือไหมเพราะมันมี6,000เราไปเปิดแพ็ค1,000ก่อนแล้วเราค่อยมาเปิด5,000ไล่เกลือออกจาก ID เดี๋ยวดู rate ก่อน โอ้โห เนี่ย105แค่1%นะ1.5ถือว่าเยอะอยู่นะ ค่อนข้างเยอะอยู่เดี๋ยวผมหาแพ็ค1,000ก่อน ตัวไหนว่านี่ไงแพ็ค1,000โอเคนี่ เดี๋ยวผมเปิดไล่เกลือก่อนนะครับผม โอ้โห ไม่วงไม่วอล์กอะไรเลย ใครวะเนี่ย3 ล้าน โอเค โอเค เกลือไปแล้ว เกลือไปแล้ว มา5,000 ขอให้แบบกุลิตมาฟานบาเทนก็ได้อยากได้ฟานบาเทนนะ จะเอาไปใช้ตอนนี้ขาดกองหน้าโหดๆนะครับอยากได้ฟานบาเทนนะครับผม มา ไปดูกันว่าได้ตัวอะไรครับผม บอกโอ้โหไม่บอลลงดอเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย ST ไม่ใช่ ST ทำไมไม่ ST วะอยากได้เอ็มบัปเป้ก็ได้นะ <laughs> โอ้โหเดบี้ครับผมตัวนี้วิ่งเร็วนะวิ่งเร็วมาก แต่เสียอย่างเดียวเตี้ยไปหน่อยนะแต่พลังงานนะดาวอะไรก็น่าใช้นะ เดี๋ยวจะเอาลองไปใช้ดูไปรีวิวดูมันเป็นยังไงตัวนี้ มาต่อกันอีกแพ็คเลยดีกว่าครับผม มาเดี๋ยวต่อกันเลยครับแพ็ค 2,000 เพชรนะครับผม มาดูกัน กดไป แพ็ค2ขอ walk แบบ walk สวยๆอะ walk สวยๆได้ไหม มา บอลลงดอมา มาอีกแล้วครับฮาโลวีนนะครับผมฝรั่งเศส CB ยูเว่ใครวะ ยูเว่อะไรเนี่ยคารูลูเหรอคารูลูเหรอเรื่องอะไรเนี่ย98อันนี้ก็มาบ่อยเกิน มาเดี๋ยวผมแลกเปลี่ยนนะ96ถึง105ฮะใช้ตัว4ตัวนะ เดี๋ยวผมย่อยทิ้งเลยพวกนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วพวกนี้ มาดูกันว่าได้ตัวอะไรครับผม ขอลั่นๆขอลั่นๆมาเลยมาพร้อมกันเลยเนี่ยวีเอล่ากุลิต มาลงดออังกฤษครับ LM อาเซโอสเตอร์ลิงอีกปะเนี่ย มาบ่อยเกิน <laughs> เหมือนเอาตัว99ไปแลก98โอ้โหจะเคซี่โคโลไมนี่เหรอมาฮอลเลอร์ก็มาแลกแต้มต่อเลยดีกว่าผมมีอยู่ 20,000 แต้มนะครับตัวนี้ เนี่ยความหวังหมู่บ้านผมแลก 30,000 ไปแล้วแต่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้ไงดู rate ครับทุกคนดู rate น่าสนใจครับผม 12,500 ขอ stack 100ก็พอ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับตัวนี้ มา ก็ต้องริเวอรี่99แหละน่าจะแพงสุดแล้วในนี้ <laughs> อย่างน้อยก็ 40-50 M มั้งเนี่ยริเวอรี่ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ครับผมเปิดแพ็คต่อเลยนี่มาต่อกันที่ 3,000 เพชรอีกนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะตัดแบบกระชับกระชับเร็วๆนะครับเพื่อไม่ให้กินเวลาคลิปมากนะครับผมตัวนี้3,000 เพชรครับผม มาในตัวอะไรมาดูกัน เฮ้ยมาลงดอมาแล้วอะไรเนี่ยเช็คเหรอ อย่าบอกนะ อะไรนะอเล็กซิสซานเชสปะ นั่นไงมาอีกแล้วกอตเซ่อเล็กซิสซานเชสนี่ตัวหลักเลย ตีบวกต่อดีกว่าครับวันนี้ผมตีบวกมาริวันโดนะจะติดไหมมาร์คเช เอาทีละตัวเลยครับผมเส้นทางลูกผู้ชายครับผมตัวแรกโอ้โหเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อย ผมต้องใช้สูตร6วินะเหมือนคลิปก่อนนะคลิปก่อนขึ้นแดงผมก็ใช้แค่6วินะ เนี่ยนับได้เลยนับได้เลยกดยืนยันค้างไว้นะครับผม แล้วก็ปล่อยมือครับนี่โอ้โหเรียบร้อยครับผมติดแดงเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวมารีวิวนะฮะรีวันโดนะฮะ ก็ฝากไปด้วยนะครับคลิปนี้อยากให้ทำอะไรรีวิวตัวอะไรนะคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ